สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง คลิปนี้สิพามาเบิ่งอีกผู้หนึ่งนะครับหนุ่มน้อยยอดกตัญญูประจำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับน้องมานะเพชรบ้านแพงสำหรับน้องมานะคนนี้นะครับบอสโจเพิ่นไปหาฮอดเฮือนฮอดซ่านเลยนะครับกับน้องอุ๋งอิงนะครับเพิ่นอยู่กับปู่กับย่าเพิ่นสำหรับชื่อเก่าเพิ่นก็น้องมนูนนะครับบอสโจเพิ่นก็ตั้งให้ใหม่เป็นมานะเพชรบ้านแพงนะครับเพราะว่าตอนนั้นบอสโจเพิ่นก็ได้น้องชูใจมาแล้วนะครับเพิ่นก็น่าสิตั้งชื่อให้มันคล้องจองกันนะครับมานะวีระชูใจปิติมานีพุนละนะครับผมคิดว่าอีกบ่โดนก็น่าสิมีนะครับคนกลุ่มนี้นะครับเพราะว่าเพิ่นสิเปิดออดิชั่นวันที่19นี้นะครับครับน้องก็ทำความฝันของน้องได้เติบหนึงแล้วนะครับน้องอยากมีเงินให้ปู่ให้ย่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านนะครับความฝันของน้องก็อยากเป็นหมอลำนะครับตอนนี้มันก็สำเร็จไปเติบหนึ่งแล้วนะครับดีใจนำน้องมานะนำนะครับเพิ่นก็มี FC ของเพิ่นนะครับบ้านรักมานะแล้วก็แม่รักเยอรมันนะครับ ล่าสุดนี่เพิ่นก็ถมดินเตรียมสิเฮ็ดเฮือนแล้วนะครับเป็นของเจ้าของนะครับน้องมานะ ดีใจนำครับเพิ่นก็รุ่นเดียวกับหลาน้อยนี่แหละครับตอนเขามาก็16ปีนะครับอนาคตอีกยาวไกลนะครับปังๆไปหน้านำกันนะครับ
ผู้บ่าวผู้พานเก็บเอาคำปอ ใส่กระเป๋า มาสู่มาสร้างมายาวพอได้เอาเป็นภูมิคุ้มภัย อยู่ให้เพิ่นฮักให้เจ้าเอางานเว้าแทนหัวใจ บ่ว่าสิไปต้องใส่ไปลามาไหวเด้อบักลาคำแพง
ตัวนั้นเนาะที่เพิ่นฝาก
บ่อยากแกะดอก
นี่ระวัง
แต่ไม่อยากแกะเลยแต่ว่ามันอันตรายเนาะเราไม่รู้ว่าเป็นยังไง
เพราะว่ามันเอาไว้สิบ่ได้
ผมก็สิเก็บใส่ บัญชีไว้แล้วก็สิได้มา เช็ดตามความฝัน
แม่นต้องเก็บ
ตัวใด
ไปนี่บ่ได้
ตัวใดพอเก็บก็เก็บแต่ตัวใดตัวใดแบบมันใหญ่เกินเฮาก็ต้องแกะ
บ่ ที่เว้าน่ะเก็บ ให้เรียบร้อย
ถูกต้อง
ดีกว่าของแบบนี้จะมาเห็นเป็นแบบนี้บ่แม่น
เพราะว่าเขา
มันอันตราย
แม่น
คลิปน้องมานะนะคะดีใจกับน้องมานะ ได้ต่อเติมบ้าน ดีใจครับลูกๆทุกคนได้ เมื่อนั้นก็เห็นมานะได้
ทุกคน
มาหลอกมาไล่มี FC มีบ้านหักให้ดีใจกับลูกทุกคนเลยเพราะว่าถามมาหูเรื่องบ่อวยบ่ บ่ได้อวยครับโจกับมาบอกผมเหมือนกันมันว่าไอ้ผมสิไปหับเด็กหน่อยผู้นี้เด้และตนชีวิตเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่ยังหมด อยู่กับปู่กับย่า อยู่สภาพจังสี่จังสี่น้องร้องเมื่อนั้นก็ ถือว่ามันก็ต่ำใจอยู่ มานะก็เป็นเด็กน้อยที่เสียงดีครับเสียงดีร้องได้ดี แต่ว่าก็ต้องมีการพัฒนาอย่างว่านะพี่น้อง
บ่แม่น